วงการบันเทิงเศร้าผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ไทยชื่อดังเสียชีวิตแล้ว กลางดึกของวันที่ 1 กรกฎาคม 66 เวลา 21:02 น.เพจดังหอภาพยนตร์ไทยฟิล์มอาร์ไคฟ์ ได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้าบอกว่า หอภาพยนตร์ องค์การมหาชน ขอร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของบรรจง กัญญามานผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ไทยจำนวนมาก บรรจงกัญญามานเป็นคู่ชีวิตของดอกดินกัญญามานศิลปินแห่งชาติและผู้กำกับภาพยนตร์ไทยชั้นครูผู้ล่วงลับ โดยบรรจงมีบทบาทในฐานะผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ของบริษัท กัญญามานภาพยนตร์ที่ทั้งคู่ร่วมกันก่อตั้งขึ้น ซึ่งเริ่มสร้างภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกคือ แทนน้อย 2506 ต่อเนื่องยาวนานถึง 20 ปี ไปจนถึงเรื่องสุดท้ายคือสาวแดดเดียว 2526 รวมแล้วเกือบ 30 เรื่อง ทางทีมงานที่นี่ .com ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขณะถ่ายรูปกับดอกดินกัญญามานเพชรราชาวราชได้รางวัลตุ๊กตาทองเรื่อง นกน้อย 2507